วันนี้มาสุ่มเว็บ 12 โซนกันนะ อันนี้เป็นเงินที่ คนดูโดเนทมาให้แล้วมันเหลือนะครับผมก็เลยเอามา สุ่มเว็บ 12 โซนนะ 100 บาทนะครับผม เดี๋ยวเรา มาลองดูกันว่าเราจะ ได้อะไรมาบ้าง เรามาถึงก็ ล็อกอินก่อนนะครับผม ส่วนตัวผมจะล็อกอินด้วย Facebook นะ แล้วก็ พอล็อกอินเสร็จปุ๊บ ก็ให้กดไปที่เล่นเกมนะครับผม ใครที่ยังไม่เติมเงินก็เติม กดเติมเงินได้เลย แล้วก็ใครที่ใช้ไม่เป็นก็ให้กดที่สอนใช้งานนะครับ เราจะมาลองเล่นดู ลองดูอันนี้เป็น point นี่เอง เดี๋ยวเราจะมาเล่นเป็นบิตกันนะครับผม เนี่ยจะลองเล่น Lucky Spin บัตรเติมเกมและสิ่งของนะ อุ้ย สูงสุดนี้ได้คอมพิวเตอร์ 39,000 เนี่ย ใครโชคดีก็ได้นะครับ มาสุ่มกันเลย มีเสียงด้วยเว้ย 20 ไกลหน้า เราจะมาสุ่มอีกรอบหนึ่ง20 ไกลหน้า อย่างเกลือเลย ก็ดูเกมอื่น ตอนนี้เหลืออยู่ 33 นะครับผม เกมสวรรค์แล้วกันนะ ตอนนี้อยู่ 33 ก็สุ่มวันนี้ 20 บิต มา ครั้งสุดท้ายละ เผื่อได้ของดี หวังว่าไม่เกลือนะ เฮ้ยเหี้ย กูเริ่มรู้สึกว่าจะเกลือนั่นเอง <laughs> สัตว์เอ้ย โอเคก็ได้ 20 ไกลหน้านะครับผม 20 ไกลหน้านี่ก็รวมเป็น 40 นะ 40 เวลาแลกเงินก็แลกทางนี้นะครับผม กดแลกตรงนี้แล้วก็ สามารถแลกได้นะครับผม จะได้เป็นไกลหน้าหรือเป็นบัตรก็ได้นะครับ ของผมก็ควรจะเก็บไว้ก่อนนะ เผื่อได้ทำคลิปครั้งต่อไปนะครับผม ก็ ไว้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน อันนี้ก็สามารถเรียกเปลี่ยนเป็น point หรือว่าเป็นบิตได้นะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีอะไรน่าเล่นอีกไหม เผื่อจะลองมาแลกรอบหนึ่ง วันนี้เกลือเยอะไปไหน ตู้สล็อต อ๋อ ตู้สล็อตนี่ใช้15 บิต ก็ เอาเป็นว่าลองแลกมาดูก่อนแล้วกัน ชิป แลกเป็นบิต 15 บิต โอเค แลกมา15 บิต แล้วก็ มาลองเล่นตู้สล็อตดูนะทุกคน มาเริ่ม บัตร ก็ยังดีนะ ถ้าได้บัตรมา กูไม่เอาเกลือ <laughs> ไอสัตว์เอ้ย โอเคก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ที่ได้มาก็ทั้งหมด 25 นะ ตอนนี้มีอยู่ 25 ก็ไว้ครั้งหน้าจะมาใหม่นะครับผม ไว้เจอกันรอบหน้านะ
I'm like, hey, what's up?